สวัสดีครับ Property Service คืออะไรนะครับ ดียังไงแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ โดยเฉพาะใครที่สร้างเว็บแอปด้วย Google Apps Script นะครับ หรือว่าสร้างอะไรก็ตามนะครับ ที่ใช้คำสั่งเกี่ยวกับ Google Apps Script ไปใช้งานนะครับ ควรจะรู้เรื่องนี้ไว้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะ search คำว่า Property Service นะครับ property นะฮะ service นะฮะ S E R V I C E อ่า property service จากนั้นจะเข้าไปที่เว็บนี้เลยนะครับ developer dot google dot com นะครับ property service เสร็จแล้วนะครับก็จะมีคำอธิบายในเรื่องนี้นะครับว่า property service นะครับเป็น service หรือว่าเป็นบริการนะครับ allow script to store นะครับก็คืออนุญาตให้สคริปต์นี้ทำการเก็บค่า string นะครับ as a key value pair ก็คือให้เป็นการเก็บแบบจับคู่โดยนะครับระบุ key แล้วก็ value นะครับ key นี้เก็บค่าอะไร key นี้เก็บค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนะครับรูปแบบการใช้งานนะครับก็จะมีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่า property เป็น script property property service จะให้เก็บค่าได้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ method ตรงนี้ก็จะมีคำสั่ง delete on property ก็คือลบนะครับ return ค่าเป็น property ลบทั้งหมด delete all นะครับ หรือลบเฉพาะ key ที่เราเก็บไว้นะครับ ก็ delete property key นะครับ return ใช้เป็น property นะครับ get key นะครับ ก็จะเป็น string นะครับ get property เป็น object นะครับ สังเกต t นี่ ties กับ t ty นะครับ ถ้า ties ก็คือมันเป็น object มันเก็บได้หลายตัวนะครับ แต่ถ้าเป็น ty ก็คือตัวเดียวนะครับ get get property key ก็จะเป็น string อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับการกำหนดค่าก็จะเป็น set property นะครับ set property delete on other นะครับ set property key value นะครับ โอเคนะครับคร่าวๆสรุปแล้วก็คือนะครับตอนนี้ property service ก็คือบริการนะครับหรือว่า service นะครับที่อนุญาตให้เราเก็บค่าไว้ใน service โดยเก็บในรูปแบบของ key และ value โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ เราจะไปใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ ผมก็จะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะผมก็จะเปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ เปิด Google Drive ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปลองสร้างสคริปต์ขึ้นมาสักหนึ่งสคริปต์นะครับ ไปที่สคริปต์ Google นะครับ ซึ่งการเขียนสคริปต์นี้เราจะเขียนแบบ stand alone ก็ได้นะครับ เขียนฝังอยู่ในชีตฝังในฟอร์มก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือผมจะเขียนแบบ stand alone ให้ดูนะครับ โครงการไม่มีชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น service ก็แล้วกันนะฮะ service จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวจะซูมนะฮะโค้ดเข้ามาใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ การเขียน property service เนี่ยเราจะเขียนอยู่ในฟังก์ชันนะครับ การทำ property service หรือว่าการเก็บค่า property service มันจะทำได้ สอง แบบนะฮะ แบบที่ หนึ่ง ก็คือใช้โค้ดในการเขียนคำสั่งนะครับ แบบที่ สอง ก็คือไปกำหนดนะครับใน service เลยนะครับ ถ้าแบบกำหนดเลยนะครับมาแบบนี้นะครับวิธีการนะฮะให้ใช้ตัวแก้ไขเดิมนะครับเพราะว่าตรงนี้ดูแล้วไม่มีคำสั่งหรือว่าไม่มีเมนูเข้าหานะฮะใช้ตัวแก้ไขเดิมอ่ะผมจะไปวิธีแรกก็คือเป็นการกำหนดลงไปเลยไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับเนี่ยกลับมาที่นะครับสคริปต์แบบเดิมนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการกำหนด key และ value นะฮะไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ คุณสมบัติของโครงการครับคลิกเข้าไปครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ คุณสมบัติของสคริปต์ครับ คลิกลงไปอ่าจากนั้นให้ทำการเพิ่มแถวตรงนี้ครับอ่าแล้วก็กำหนด key นะครับ key เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ ว่าเราจะกำหนดอะไรนะครับ อย่างเช่นผมจะกำหนดเป็น name นะจะเก็บชื่ออย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วตรงค่านะครับ เราคลิกลงไปตรงค่า ให้เก็บชื่อว่าอะไรนะครับ สมมติว่าผมจะให้เก็บชื่อสมชายเรียนดีนะฮะจากนั้นกดปุ่มบันทึก อันนี้เก็บค่าเดียวนะครับ สมมติหนึ่งค่านะครับ name นะครับ ก็คือ key นะครับ ก็คือตัวแปรที่เราจะใช้เก็บค่านี่แหละนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า key นะครับ ชื่ออะไรเราตั้งค่าตัวแปรขึ้นมาเองนะฮะ และค่าที่จะเก็บคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะหรือลองเก็บสักสองค่าก็ได้ แล้วก็เพิ่มแถวเข้ามานะครับ เช่นนะฮะเก็บคำว่า number อ่ะเก็บเก็บ telephone ก็ได้อ่ะสมมติว่าเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์นะฮะ จากนั้นก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสมมติว่าเก็บเบอร์นี้ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึก อันนี้เรียกว่าเป็นการสร้าง key นะครับ แล้วก็ value เองนะครับ โดยไม่ต้องใช้โค้ดนะฮะ แต่นะครับวิธีที่สองนะครับ เราจะใช้โค้ดในการสร้างนะครับ ผมก็จะมาที่นะครับ ใช้เครื่องมือแก้ไขใหม่นะครับ ผมจะได้พิมพ์ง่ายๆหน่อยนะครับผมสลับมาที่ตัวแก้ไขใหม่นะครับ วิธีนะครับการเก็บค่านะครับ หรือว่ากำหนดค่าแบบเมื่อสักครู่นี้แต่ใช้คำสั่งเราจะทำยังไงนะครับ ผมก็จะกลับมาตรงฟังก์ชันนี้นะฮะแล้วก็จะพิมพ์คำว่า property ขึ้นมาก่อนนะครับอ่าพิมพ์ตัว p ขึ้นมาก็เจอแล้วนะครับ property service นะครับ เราเลือกตัวนี้เลย อย่างเงี้ยนะครับ property service นะครับแล้วก็ dot นะครับ ทีนี้ property service มันจะมีอยู่ สาม แบบ ก็คือแบบ property Get document property get script property แล้วก็ get user property นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ get script property นะครับ ก็เลือกตัวกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันเป็นฟังก์ชันก็ต้องมีวงเล็บเปิดปิดด้วยนะครับ get script property จากนั้นนะครับผมจะเก็บค่าหรือเซตค่าเข้าไปใน property นะครับก็ dot นะฮะแล้วก็ set นะครับพิมพ์ตัว s ขึ้นมานะฮะถ้า set property นะครับหลายตัวนะก็จะเป็น ties นะครับถ้าเราเก็บแค่ตัวเดียวนะครับก็เป็น property ty นะครับผมจะเก็บตัวเดียวก่อนนะฮะจากนั้นก็วงเล็บเปิดปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เห็นไหมครับเขาบอกว่า set property นะระบุ key ลงไปคืออะไรนะครับระบุ value คืออะไร ซึ่งค่าทั้งสองที่เราระบุจะต้องเป็น string ทั้งคู่นะก็คือเป็นข้อความนะฮะพอมันเป็นข้อความก็คือจะต้องพิมพ์ภายใต้เครื่องหมาย single quote นะฮะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าข้อความหรือ string นะฮะจากนั้นนะครับคอมมาคั่นนะครับแล้วก็ single quote แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น value นะครับข้างหน้านี้ก็เป็น key นะครับ อย่างเช่นนะครับเมื่อกี้ผมกำหนดชื่อว่า name สมชายอ่ะสมมติว่าผมกำหนดอีกคนหนึ่งนะครับเป็น name สองนะครับตัวแปร name สองแล้วก็นะครับจะกำหนดชื่อลงไปเป็นสมปองคนสวยอย่างเงี้ยนะครับเป็นการกำหนดค่าลงไปในตัวแปร name สองนะครับ property service นะฮะพอเรากำหนดค่าแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการบันทึกก่อนนะครับ และทีนี้ค่านี้มันจะบันทึกก็ต่อเมื่อเราเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็จะนะครับเรียกใช้ฟังก์ชันครับ เรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็คือสั่งให้ฟังก์ชันทำงานนะครับ ฟังก์ชันนี้มันก็จะไปรัน property service แล้วก็จะบันทึกค่า name สอง กับสมปองคนสวยลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวรอให้บันทึกนะครับเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยนะครับดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ พอดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ เราไปดูผลลัพธ์กันนะครับ กลับไปที่ใช้แก้ไขตัวเดิมนะครับ กลับไปที่ใช้แก้ไขตัวเดิมนะฮะแล้วมาดูว่าไฟล์นะฮะคุณสมบัติของโครงการ คุณสมบัติของสคริปต์เห็นไหมฮะมาแล้วนะครับ name สอง สมปองคนสวยนะครับ ก็จะถูกเข้ามาเก็บอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยเห็นไหมครับ ข้อดีของการทำ property service ก็คือ ค่านี้มันจะเก็บนะอยู่ตลอดไปเลยนะครับ จนกว่าเราจะมาลบทิ้งนะครับ การลบก็ใช้คำสั่งลบก็ได้นะครับ หรือจะมาคลิกลบตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ผมก็จะลองนะครับเพิ่มอีกสักข้อมูลกันแล้วกันนะครับ ผมก็ copy นะครับ แบบนี้มานะฮะ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ property service set property นะฮะสมมติว่า name สามอ่ะสมมติว่า num เมื่อกี้มันมี num นะฮะผมผมเป็น num สองก็แล้วกันนะฮะ num สองนะครับ เมื่อกี้เราเก็บเบอร์โทรศัพท์ อ่า tel สองสิโทษทีนะครับ สมมติว่าเก็บเบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่สองนะครับก็เป็น tel สองนะฮะ แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดบันทึกครับ จริงๆแล้วบรรทัดนี้นะครับ เราบันทึกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องมาทำซ้ำอีกก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับกดปุ่มบันทึกครับ อ่าผมจะเซต tel สองเบอร์นี้ลงไปก็กด run script เลยครับ พอ run script เสร็จนะครับ เราก็มาที่ไฟล์นะครับ มาที่คุณสมบัติของโครงการนะครับ มาที่คุณสมบัติของสคริปต์เห็นไหมครับ tel สองก็ถูกเก็บเรียบร้อย นี่คือความง่ายนะครับของการเซตค่านะครับลงไปใน property นะครับ ถ้าต้องการนะครับเก็บหลาย ๆ ค่าพร้อมกันทำยังไงอ่าถ้าต้องการเก็บค่าไม่ต้องใส่ทีละค่าแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับวิธีการก็นะครับเดี๋ยว copy คำสั่งนี้ก่อนนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับเดี๋ยวจะคอมเมนต์บรรทัดนี้ไม่ต้องทำงานอีกนะฮะให้เปลี่ยนจาก ty นะครับเป็น ies นะครับตรงนี้นะฮะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะครับจะเป็นการเก็บค่า object หลาย ๆ ค่านะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลบทิ้งก่อน วิธีการก็ก็หลายค่ามันจะต้องเป็นแบบ Object นะครับ Object ก็จะต้องเป็นสัญลักษณ์ปีกกาเปิดขึ้นมาแบบนี้ปีกกาปิดแบบนี้นะครับ และแต่ละค่าก็จะต้องเก็บภายในปีกกาเปิดปิดแบบนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะเก็บ name สาม นะครับ ผมก็พิมพ์ single quote นะฮะ name สาม single quote อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นพิมพ์เครื่องหมาย colon นะครับ พิมพ์เครื่องหมาย colon นะฮะ แล้วก็ single quote single quote นะครับ ค่าที่เราจะเก็บลงไปนะครับ เช่น name สาม นะครับ เป็นสมพงษ์นะสมพงษ์สมพงษ์ต้องแบบนี้เนาะ สมพงษ์คนขยันครับ อันนี้คือข้อมูลคนที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลที่หนึ่ง จากนั้นจะต้องคั่นด้วยคอมมานะครับ ข้อมูลในชุดที่สองคั่นด้วยคอมมาแล้วก็พิมพ์ในรูปแบบเดียวกันนี่แหละนะฮะ แบบเดียวกันนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ สมมติว่าจะมี name สี่ name สาม name สี่นะครับ ใส่ข้อมูลแบบนี้นะครับ คนต่อไปนะครับ สมมุติว่าเป็นสมศรีนะครับ แสนสวย อย่างเงี้ยนะครับ จะมีกี่คนก็ใช้คอมมาคั่นไปเรื่อยๆนะครับ และให้อยู่ในรูปแบบนะครับ Object นะครับ ปีกกาเปิดปิดแบบนี้นะครับ มีกี่ค่าก็คอมมาคั่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ Run ฟังก์ชันครับ Run ฟังก์ชัน อันนี้เก็บทีละหลายค่านะครับ เสร็จแล้วมาที่ไฟล์นะครับ คุณสมบัติของโครงการนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ สาม สี่เห็นไหมครับ สมพงษ์สมศรีนะครับ ก็เก็บครั้งเดียวจะเอากี่กี่ข้อมูลก็ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเซตค่าลงไปใน property service นะครับ ทีนี้แล้วจะเรียกใช้งานยังไงนะหรือว่าเมื่อมันมีค่าอยู่ใน property service แล้วนะครับ เราจะเอาค่าออกมาใช้งานนะครับ เราจะดึงค่าออกไปยังไงอ่ะมาดูขั้นตอนวิธีการนะครับ สมมติว่าตอนนี้นะครับ ข้อมูลถูกเก็บเรียบร้อยนะครับ วิธีการนำค่าออกมาใช้งานนะครับ เราก็ต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาเก็บค่านะครับอ่าผมจะพิมพ์คำว่าว่า data นะครับ มีค่าเท่ากับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พิมพ์ property service อ่าถ้าเป็นรูปแบบสคริปต์แบบเก่าเนี่ย control space bar นะครับ property service อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับ dot get dot get control space bar นะครับ แล้วก็เลือกตัวเดิมครับ get script property นะครับ ตรงนี้นะฮะ get script property นะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็ระบุนะครับว่าเราต้องการ property ตัวไหนออกมาก็เป็น dot get นะครับ control space bar นะครับ มันก็จะมี get key นะครับ get property นะครับ หรือ get property string key นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเรียกทีละค่าแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ty ก็คือค่าเดียวนะ ty นะฮะ จากนั้นระบุชื่อ key นะฮะ ระบุชื่อ key ตรงไหนคือ key อย่างเช่นตรงนี้นะครับ name สอง ก็คือ key tel สอง ก็คือ key name สาม ก็คือ key อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าผมต้องการนะครับสมปองนะครับ ผมก็ระบุ key ลงไปแบบนี้นะครับ Ctrl C มาเลยก็ได้นะครับ ตรงคำว่า key นี่ เราระบุชื่อ key ออกมาเลยแบบนี้นะครับ ใส่ single quote ด้วยนะฮะ พอเราระบุแบบนี้ก็แสดงว่านะครับ ตอนนี้ Data อ่ะสมมติเป็น Data หนึ่งแล้วกัน Data หนึ่งนะครับ ให้ตัวแปร Data หนึ่งนะครับ ดึงดึง key name สองนะออกมาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้น Data หนึ่ง ตอนนี้จะต้องมีค่าเท่ากับสมปองคนสวยนะฮะ จริงหรือไม่นะครับ เราก็ต้อง log ดูเนาะอ่ะเพื่อให้เห็นการ log ง่ายๆนะครับ ผมจะขอไปใช้เครื่องมือแก้ไขใหม่นะฮะเดี๋ยวกลับไปกลับมานิดนึงนะฮะจะได้เห็นภาพนะฮะโอเคนะครับ กด enter นะครับ ผมจะ logger log นะฮะ logger log โอเคแล้วเปิดปิดครับ แล้วก็นี่แหละ log data หนึ่งนี่แหละออกมาดูครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะฮะดูซิว่า data หนึ่งจะใช่สมปองคนสวยไหมก็กด save ครับ ก็เรียกใช้ฟังก์ชัน run ดูสิมาครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ สมปองคนสวยเห็นไหมครับ เป็นการดึงค่าสมปองออกมานะครับ เก็บมาไว้ในตัวแปร data หนึ่งนะครับ โดยการใช้คำสั่ง property service get property นะครับ get script property get property แล้วก็ตามด้วย value นะครับที่เราต้องการเห็นไหมครับ ถ้านะครับอ่ะสมมติว่าผมจะเอาอีกตัวก็แล้วกันนะครับ Ctrl C มานะครับ Ctrl V นะฮะสร้างตัวแปร data สอง ขึ้นมานะครับสมมติว่า data สอง นะครับ อยากเก็บ tel สอง นะครับ เราก็ระบุตรงนี้นะครับ เป็นชื่อ key ที่เราตั้งค่าตรงนี้ครับ Ctrl C นะฮะ แล้วก็ Ctrl V ลงไป tel สอง นะฮะ จากนั้นผมก็จะมา log data สอง ดูนะครับ ว่ามันใช่เบอร์โทรศัพท์ไหม กดปุ่มเรียกใช้ครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมครับ ข้อมูลตัวนี้ก็นะครับจาก key tel สอง ก็จะเก็บข้อมูลนะครับ value นะฮะจาก tel สอง เนี่ยมาไว้ในตัวแปรนี้ เราก็เอาตัวแปร data หนึ่ง data สอง นี่ไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่คือความง่ายและก็เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราต้องการให้ service มันจดจำค่านะครับ ตัวแปรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแปร global หรือว่าสาธารณะนะครับ ที่มันจำค่าเดิมไว้ตลอดนะครับ จนกว่าเราจะลบมันทิ้งนะครับ แล้วก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วนะครับ ได้เร็วนะครับ โดยไม่ต้องมาสร้างตัวแปรใหม่ทุกครั้งนะฮะ ทีนี้นะครับวิธีการลบนะครับอ่าสมมติว่าผมต้องการจะลบละนะฮะ มันจะลบยังไงนะครับอ่าวิธีการลบเราก็ต้องใช้ property ลบเนาะอ่าผมก็จะมาที่นะครับ property ตัว P ขึ้นมาก่อนละนะฮะ property นะครับ dot get script เหมือนเดิมนะครับ ตัวกลางนะครับ get script property นะฮะ อย่าลืมต้องเป็นวงเล็บเปิดปิดด้วยนะครับ ฟังก์ชัน get property จากนั้น dot delete เห็นไหมครับเนี่ย ถ้า delete all ก็คือมันลบทุกตัวเลยนะครับ ที่อยู่ใน service ของเรานะฮะ แต่ถ้าต้องการลบตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ delete property ตรงนี้นะครับ ty นะฮะ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดขึ้นมา จากนั้นระบุคีย์นะครับที่ต้องการจะลบนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมต้องการจะลบ data หนึ่งก็แล้วกันนะครับ key data หนึ่งก็คือสมปองนะครับ ผมต้องการลบสมปองออกนะฮะ ก็ copy ตัวนี้มาครับ Ctrl C นะฮะ Ctrl V นะครับ ถ้าเราลบตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับข้อมูลของสมปองจะต้องหายออกไปจาก property service นะครับเราจะระบุคีย์ที่ต้องการลบ เพราะว่าตอนนี้คีย์ name สอง มันก็คือเก็บสมปองนะครับ ถ้าเราลบคีย์นี้ก็จะไม่มีข้อมูลสมปองอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรันทดสอบดูครับ กดปุ่มเรียกใช้ครับ ให้ property service นะครับ อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเราสร้าง Data หนึ่งนะครับ ต้องขอดู Data หนึ่งนะครับ ว่าสมปองนี้หายไปหรือยังนะครับ Logger ดูสมปองนะครับ หลังจากที่เราใช้ delete สมปองนะครับ จาก key name สอง แล้วนะครับ Data หนึ่ง จะต้องต้องกลายเป็น null นะครับ เป็นค่าว่างนะฮะ จริงไหมมาดู เรียบร้อยนะครับ ข้อมูล null ก็คือไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ นี่คือวิธีการลบนะครับ วิธีการลบ โดยใช้คำสั่งนะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอ Apps Script ที่เขาเขียนนะครับ เราจะเห็นว่าการเก็บค่าลงไปครั้งแรกเขาจะใช้อาจจะสร้างเป็นฟังก์ชัน setup ก็ได้นะครับ พอ setup แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกกับ setup เพราะว่าค่าที่ setup ไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นการเซตค่าลงไปใน Service เรียบร้อย เก็บ key เก็บ value เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราแค่ดึงค่าออกมาใช้งานนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราต้องการเก็บค่าโทเค็นนะครับ เวลาจะส่ง Line Notify นะครับ เราต้องการเก็บค่า ไอ ดี หรือ ยู อาร์ แอล นะครับของชีตอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอามาสร้าง property service เก็บไว้ได้เลยนะครับ พอเปิดงานมามันก็นะครับจำค่านั้นใช้งานได้ตลอดเลยอย่างนี้นะครับ นี่คือประโยชน์นะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างวิธีการใช้ property service นะครับ ถึงแม้ว่านะครับเราปิดไปแล้ว เปิดมาใหม่นะครับ ค่าที่อยู่ใน service ก็จะยงก็จะยังคงค้างอยู่ตลอดนะครับ ไม่หายไปไหนนะครับ จนกว่าเราจะ delete แบบนี้นะครับ ค่าถึงจะหายไปนะครับ มันก็จะมีประโยชน์นะครับในการเก็บค่าต่างๆ นั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองศึกษาแล้วก็ลองประยุกต์ใช้งานกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ